สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานพาอ่าบุญพารวยเช่นเคยค่ะ เอ้าแอดมินกับเว้าผิดเว้าถูกค่ะเมื่อวานนี้เป็นจังไงเป็นจังไดกันบ้างเนาะคุณพ่อคุณแม่จ๋าสำหรับเลข เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะท่านผู้ชมจ๋านะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมอ่ารับฟังตัวเลขแนวทางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางทีมงานอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมจ๋าหมู่บ้านเขาจะถือกันหลายอยู่เนาะเจ๊ใหญ่เขาก็ให้ที่เก้าสิบนะคะอ่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอู้ถ้ามอนแม่นออกหกสิบหมู่บ้านนี่หนูว่าถือกันทุกคนเลยแล้วก็ถือนักๆเลยหนูเองคือกันที่ถือหลายมากๆเลยจ้ะสำหรับหกสิบเนาะแต่ว่า แสดงว่าเพิ่นหมุนมาถือเฮาได้คุณแม่แม่นบอกที่จริงเพิ่นจะหมุนเป็นเลขหกคือเนาะเพิ่นเลยเอาเก้าลงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ถูกเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะไม่ถูกเยอะก็ได้เนาะนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นศูนย์หกของเจ๊ใหญ่ก็มีศูนย์เก้าของเจ๊ใหญ่ก็มีงวดนี้เจ๊ใหญ่ประกาศบอกแล้วนะคะว่าจะปล่อยให้เลยต่องวดนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ เอาชุดเต็มไปเบิ้งก้อนนะคะไปยิบลอตเตอรี่เบิ้งก้อนนะคะจะฟันสามตัวเม็ดเดียวก็คือ สามตัวเม็ดเดียวนี่ บางบ่ค่อยจะมาแล้วหรอกคุณแม่แต่ว่าเขาก็ที่ปักหลักที่ตอนนี้เพิ่นเจ๊เพิ่นบอกว่าให้แค่หกหางเท่านั้นนะคะไม่ให้ถึงแปดหางนะคะให้หกหางรับรองว่า อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะคะอ่าในส่วนที่ผู้ใดอยากร่วมบุญทำโรงทานกับเจ๊ใหญ่นะคะกะตอนนี้ก็เริ่มมาเรื่อยๆอยู่ค่ะใครที่ยังไม่ได้ส่งรายชื่อเข้ามาให้ส่งมาเลยนะคะเพราะว่า อ่าในวันที่แปดนี้นะคะเราจะได้ไปทำโรงทานแล้วก็ไปเลี้ยงเด็กนะคะแล้วก็จะเอารายชื่อของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่โอนร่วมบุญมาเนี่ยสิไปสะเดาะอ่าไปเสริมดวงสะเดาะเคราะห์อ่ารับโชครับมานงวดสิมาก็คือวันที่สิบหกเมษายนนี่แหละค่ะเพราะว่าอ่าการไปต่อเดิมอ่าไปต่อดวงเสริมดวงอะไรอย่างนี้นะคะเอาไล่ซื้อไปเปิดอ่ะเป็นไปได้บ่คุณพ่อคุณแม่ว่าหางเตียเออเลขเขาได้มาอยู่เป็นหยังคือบ่ถือคือซื้อศูนย์ปีศูนย์แปดเออเพราะในเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเป็นหยังคือซื้อแต่ศูนย์เก้าคือบ่ซื้อเก้าศูนย์นี่ล่ะหนูว่ามีส่วนสำคัญเด้อค่ะผู้ใดที่ยังว่าเนี่ยสามารถส่งรายชื่อเข้ามาในไลน์ได้เลยนะคะชื่อวันเดือนปีเกิดเราจะเอาไปสะเดาะเคราะห์เปิดดวงเสริมดวงให้นะคะอ่านั่นแหละในส่วนผู้ใดที่มาส่งรายชื่อส่งกันเข้ามาเลยเดี๋ยวไอ้มันจะทยอยจดเดี๋ยววันที่แปดเราจะไปทำกันนะคะอ่าแล้วก็จะถ่ายเป็นคลิปให้ดูด้วยทำโรงทานเลี้ยงเด็ก นะคะ นั่นแหละเมื่อนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยค่ะฝันเป็นจริงนะคะฝันเป็นจริงให้มาแล้วต่องวดชุดสามตัวสองตัวบรู้ว่าจะเป็นใบจริงใบปลอมใบแท้ละค่ะแต่ว่างวดเมื่อกี้ฝันเป็นจริงจะมีแค่ชุดสองตัวใบหนึ่งแล้วก็ชุดสามตัวใบหนึ่งงวดเมื่อกี้หลุดเนาะแต่ไม่เป็นไรเราตามงวดนี้เลยต่องวดนี้แหละสำคัญนะคะเขาให้มาแล้วนะคะสำหรับฝันเป็นจริงนะคะแล้วก็พออสั่งล็อกเด้อพออสั่งล็อกก็ล็อกอยู่นะคะล็อกหมุนเลขเก้าเขาบอกว่าใจล็อกเลขเก้าอยู่ล็อกจริงๆนะคะที่สำคัญเลยรอติดตามนะคะอ่าวันนี้เอาฝันเป็นจริงไปก่อนนะคะฝันเป็นจริงเมื่อกี้บ่เข้าเนาะค่ะเนาะฝันเป็นจริงเมื่อกี้ไม่เข้านะคะ แต่ว่าไปออกลาวนะคะฝันเป็นจริงมื้อนี้เอาไปเลยชุดสองตัวสามตัวเพิ่นว่าได้มาแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเจ๊บุญออยเบิ่งเพิ่นส่งมาให้แล้วสิเขียนใส่สมุด ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเป็นโตใหญ่ๆเปิ้งเคิงอีกเช่นเคยจ้า อ่าโอเค นี่ค่ะ ฝันเป็นจริงนะคะชุดสองตัวนะคะนี่ฝันเป็นจริงค่ะนี่ อันนี้คือสองตัวนะคะสามหางนะคะสามตัวก็ให้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสามตัวนะคะสามตัวรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าเอาไปเลยต่องวดไม่ต้องไปรออย่างนั้นอย่างนี้เอาไปเลยว่าสันให้มาแล้วใจบุญกับเฝ้ามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะยานว่าท่านเหตุการณ์นะคะเฝ้าไปหยิบลอตเตอรี่เบิ่งอาจเป็นได้ งวดเมื่อกี้มันอ่านเด้เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าอาจจะมางวดนี้ก็ได้นะคะระวังไว้ด้วยเดี๋ยวให้น้องใจบุญเสี่ยงมาแล้วค่ะมือแรงขอเสี่ยงตัวนี้ก่อนถ้าฝัน ฝันว่าเออได้มวนได้หยังก็จังว่าเมื่อกี้ใจบุญเสี่ยงเก้าศูนย์เจ็ดได้มาแล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์หนูฝันมันหนูได้เบิ่งบอยสิริชัยและแอนอรดีม่วนม่วนในหมอลำเนาะค่ะเดี๋ยวงวดนี้มือแรงเสี่ยงต่องวดให้เลยเพราะว่าเพื่อที่จะลดต้นทุนให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวขอเขียนใส่กระดาษกันเนาะโอเคนะคะ สำหรับฝันเป็นจริงแล้วก็ต่อไปรอติดตามอ่าเลขไม่ว่าจะเป็นเจ๊ใหญ่หรือว่า อ่าผอสั่งล็อกนะคะผอสั่งล็อกงวดนี้จะล็อกอยู่ไหมผอนี่ก็รุดหลายงวดแล้วเพิ่งจะมาเข้างวดนี้เนาะแม่เนาะ อือฮึ อ่าเอาไปเลยสำนักแรกก็คือฝันเป็นจริงนะคะเอาไปเลยเอาไปเลย สู้ใหม่นะคะคนไหนที่ไม่ได้กลับเลขก็สู้ใหม่ไม่เป็นไร แล้วก็ตามต่อด้วยเลขผี มาบอกนะคะก็คือของคุณแซมนะคะที่ให้หนึ่งศูนย์เก้าเมื่อกี้นี้นะคะรอติดตามเลยมันมามาบอกกองว่าว่าท่านอยากได้บุญแห้งหลายผู้ใดที่อยากร่วมบุญเฮ็ดบุญก็เพิ่นกะติดต่อมาทางใจบุญได้แล้วก็จะเอาอ่า ผู้ใดที่ร่วมบุญน้ำน้องมานี่ก็สิโอนไปคุณแซมให้คุณแซมเฮ็ดให้น้องที่อยู่อิสราเอลนะคะผีฝรั่งน้อยนะคะเพิ่นอยากได้บุญอาจจะเป็นได้บ่อ่าอยู่ต่างประเทศเพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดบุญคือจังประเพณีไทยเฮาจังซี่เพิ่นก็เลยซื้อกับคุณแซมนี่ได้อ่าเพิ่นอาจจะบอกว่าเออ อยากได้บุญอีหยังจังซี่นะคะในส่วนผู้ใดที่ถือนำคุณแซมแล้วค่ะติดต่อทางใจบุญได้เด้อถ้าอยากร่วมบุญน้ำน้องเพิ่นแล้วก็จะได้ตัวเลขไปเลยเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อแลงสิโทรประสานกับคุณแซมแล้วก็เอาตัวเลขมาปล่อยให้ต่องวดเลยนะคะอ่า สิบหกเมษายนนะคะต่อไปเนาะ หลังจากเราเล่นสงกรานต์เสร็จแล้วเราก็จะได้รับโชคนะคะเปิดดวงเสริมดวงนะคะเอาโชควันที่สิบหกเมษายนนี้นะคะนี่ลานุว่าดวงนี่ละบางคนน่ะบ่เคยเปิดดวงเสริมดวงบ่เคยสะเดาะเคราะห์บ่เคย เอาลายซื้อเอาลายน้ำไปเฮ็ดอีหยังจังสิก็เลยบ่มีโชคมีหมานนำเพิ่นจักเทื่อนะคะอ่าแล้วก็ บางคนก็ถามมันเขามาหลายว่าน้องเจบุญหนูใส่อีหยังหนูหนูบูชาอีหยังหนูก็ถือเลขตลอดแท้ว่าซั่นอ่าเดี๋ยวหนูเอามาให้ดูนะเดี๋ยวหนูเอามาโชว์นะคะอ่าโอเค นี่ค่ะนี่นี่นี่ถ้ามันเขามาหลายหนูบูชานี่แหละตะกรุดเรียกทรัพย์แล้วก็หลวงปู่พิบูลแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะนี่แหละถามว่าหนูใช้อะไรว่าสั่นนี่แหละสองอย่างนี่แหละท่านผู้ชมถ้าสนใจบูชาก็มีนะเดี๋ยวถามอ่าเดี๋ยวสิไปบูชาน้ำปูมาให้เพิ่นมีอยู่ค่ะชุดนี้สองอันนี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแค่นั้นเองนะคะแต่ว่ายังไม่รวมส่งนะคะถ้าส่งบวกเพิ่มอีกหกสิบบาทเอออีกห้าสิบบาทนะคะสองชิ้นนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้คือตะกรุดดูดซับเรียกทรัพย์นะคะของอาจารย์เกจิดังก็คือปูอ่าบบอกซื้อเนาะค่ะมีอยู่แล้วก็อันนี้ของหลวงปู่พิบูลนะคะถ้าได้ชุดนี้ไปนะคะ อ่าชุดมหาเฮงรวยนะคะต่อโชคต่อชะอ่าต่อโชคต่อวาสนานะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังอ่าชุดนี้ก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังไม่รวมส่งนะคะถ้ารวมส่งแล้วก็จะเป็น หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะนี่นะคะผู้ใดที่อยากได้นะคะก็คือ ติดต่อมาได้ใจบุญเดี๋ยวใส่กระเป๋าหนูนี่ตลอดเลยค่ะเอาใส่ในกระเป๋าเข้าไปตลอดแล้วก็ทุกวันพระ อ่าเอาออกมาใส่ขันห้าเอาเอาเพิ่นขึ้นไว้เทิงหิ้งพระหรือว่าใส่ขันห้าหลังจากนั้นก็ออกมาใส่กระเป๋ากันค่ะก่อนสิไปใส่กระเป๋าเฮงๆมันๆที่ใจบุญนี่แหละที่ถือเลขทุกงวดนี่แหละนี่แหละเด้อค่ะผู้ใดที่สนใจนะคะเฮงๆมันๆเด้อปูเด้องวดสิมานี่ให้ได้ล้านหนึ่งแตกอีกเด้อปูเด้อนี่เด้ออ่ะเอาไว้น้ำกันนี่แหละ ใส่กระเป๋าไว้คือเก่านี่ค่ะแล้วก็พายเฮงๆปังๆเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์อ่ะต่อไปเรามาดูเลขฝันเป็นจริงกันเลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะใครสนใจที่สนใจสั่งจองได้นะคะ เอาสองตัวก่อนนะคะก็คือ เออเอาสามตัวก่อนดีกว่าว่ามันจังสิบ่งงนะแม่เนาะ สามตัวเก้าศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เก้าห้า ส่วนสองตัว สองเก้า เอาเก้าห้าตรงกันนะตัวไหนเก้าห้า หนึ่งเก้านะคะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเด้อค่ะนี่ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะนี่ นี่ เพิ่นว่าเนาะค่ะอ่ะเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับมาเร็วประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะเพิ่นให้มาแบบนี้ก็คือ เก้าศูนย์ห้า นะคะสามตัวแยกออกจาก เก้าศูนย์ห้า ก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า และ เก้าห้า นะคะส่วนสองตัวล่างมีสามหางก็คือ สองเก้า เก้าห้า และ หนึ่งเก้า น่าจะมาน่าจะมานะคะ น่าจะมา ก็คือ สองเก้าและเก้าห้าเพิ่นว่าน่าจะมามากๆนะคะเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอนะคะชอบจัดขัดผ่านนะคะ อ่าสำหรับตะกรุด หรือว่าบูชาหลวงปู่พิบูลเราจะขึ้นเบอร์ขึ้นที่หน้าจอให้นะคะอ่าสำหรับอ่านี่นับหนึ่งถึงสามจะบุญคอตัวเลขลงนะคะหนึ่ง สองสามนะคะชอบจัดขัดผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นงวดนี้ฝันเป็นจริงเขาให้มาต่องวดย้ำว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพิ่นว่าเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสิอำลาผ้าจากเด้อค่ะผู้ใดที่สนใจก็อย่าลืมแอดไม่ต้องแอดค่ะ โทรมาเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้เนาะค่ะสั่งจองกันเข้ามาได้ถ้าอยากปังอยากเฮงประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊บุญจะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ